ยกงวง ช้างชูงวง ลักษณะช้างเผือก นะครับ อันนี้ ลงทะเบียน ก่อนอื่น ไปที่ศาลประกำก่อนนะครับ ถ่าย ศาลประกำ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ คชลักษณ์ช้างมงคลนะครับ
ไม่รู้ แต่แต่เราอยากให้กล้วย
ช้างทองคำ ให้อาหารช้าง แยะ จะเลี้ยงพ่อพลายเอกชัยนะครับ โน้น ลักษณะช้าง อันนี้
โอ้มากันเยอะมาก
ตามกำลังศรัทธา
จ้า ถ่ายรูปบ่จ้าเดี๋ยวสิถ่ายให้มีโทรศัพท์ถ่ายรูปบ่
ก็จับ อันนั้นในไทยนี่ก็ได้
อ๋อถ่ายอันนี้เลยบ่
ครับ
นอนแล้ว เขาเลยจ้ะเขาข้างล่างเลย จ้ะ โอ้ย เอ้า
โอ้
นิ่มตัวหลัง เออ นิ่มก็สร้างอยู่อยุธยาอีก
โอ้
แต่ว่ามีกินตม
มันมัน
เออใช่ แมน ทำไม ไม่มีเหมือนคนอื่นเขา
เอามันไปเรียกมาแล้วเสร็จเลย
ลักษณะช้างเผือก นะครับ อันนี้ จับช้างเรียบร้อยแล้ว ออกมา ยกงวง
พ่อไม่ชอบพ่อ
ช้างชูงวง ข้างหน้าก็มี แม่ค้าขายปลาขายปลาเนาะครับเนาะนี่เนาะ ขายขนมขายปลาอยู่ทางหน้า อันนี้ก็ยูทูบเบอร์ เอา